เอาหวัดดีพี่น้อง <laughs> เอาเจอกันเมื่อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสี่เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งก็เชื่อว่าคนไทยทั่วประเทศพี่น้องนะ หรือว่าคนเกือบทั่วโลกแล้วพี่น้องนะ ก็จะได้รับรู้เหตุการณ์ว่าพี่น้องว่ามันเกิดขึ้นยังขึ้นกับประเทศไทยระหว่างคนไทยกับเขมรพี่น้องตอนนี้แม่นบ่อืม ซึ่งมันมีการปะทะกันมาตั้งช่วงเช้าแล้วพี่น้องอืม จนถึงมื้อนี้พี่น้องนะ จนถึงหัวค่ำแล้วพี่น้องนะอืม ซึ่งความสูญเสียมันก็มีทั้งสองฝ่ายพี่น้องนะ แต่ ให้ขอประณามเขมรจังหน่อยนะพี่น้องนะขอประณามขอประณามมันเลยบักนา <laughs> นะมึงยิงไปหาพ่อหาแม่มึงสิแม่นบ่ มึงยิงไปยังบ้านเรือนประชาชนเอ้บักควาย เอ้ มึงยิงไปยังบ้านเรือนประชาชน มันแม่นแนวรบอยู่บ่อย่างนั้นฮะมึงยิงไปหยัง หึ บ้านเรือนประชาชนป้อมน้ำมันตามเซวงเซเว่น มึงยิงไปหยัง ฮะ ยิงสะเปะสะปะยิงมั่วไปทั่วทิศนะ โอ้ยบักควายเอ้ยนะมึงนี่บ่แม่นนี่ว่านะ มึงบ่แม่นนะ เออ อืมนะ คนสูญเสียคือคนบริสุทธิ์นะ มึงเพียงบ่ไปต่อสู้เอาแนวหน้าอยู่ไสแนวทหารอยู่ไส เนอะ นะ โอ้ยบักควายเอ้ย นะ เออ ประชาชน มึงยิงเขามาหยังในชุมชนเนะ มึงยิงเขามาหยัง ฮะ เฮ้ยนะ อืม เออ เอา ล่าสุดพี่น้องนะ ก็ก็บ่ได้ล่าสุดดอกพี่น้องเนาะประมาณ เวลาประมาณสิบโมงห้าสิบแปดนะ ก็ เอฟ สิบหกของไทยพี่น้องนะ จำนวนหกลำ ก็ได้ขึ้นสู่ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าใส่เวลาแค่สิบนาทีพี่น้อง ใส่เวลาแค่สิบนาทีนะ ละลายพี่น้องละลายฐานสองฐานนะเออฐานกองพลน้อยที่แปดที่เก้า อืมฐานกองพลน้อยที่แปดที่เก้าของเขมรเขมร นะหายไปจากพื้นที่เขมรเรียบร้อย หายไปจากพื้นที่เขมรเรียบร้อยกลายเป็นปุ๋ยโอ้หลายกระสอบ กลายเป็นปุ๋ยหลายกระสอบนะ มึงสมควรแล้วมึงสมควรแล้วนะ เออ โดยเฉพาะไอ้สองฐานนี่พี่น้องนี่แหละไอ้สองฐานนี่แหละที่มัน แอบย่องเข้ามา ย่องเข้ามาย่องเข้ามา มาว่างกับบึ้ม ไอ้ทหารไทยเฮาน่ะได้เหยียบนั่นน่ะพี่น้องได้แขนขาขาดอยู่นั่นน่ะก็ไอ้สองฐานนี่แหละนะมันเป็นหยังจะโดนก้อนโม <laughs> มันเป็นหยังจะโดนก้อนโมอืม คนไทยทหารไทยเขามีพิกัด นะพิกัดทหารอยู่ไสเขาก็ยิงไปหันพิกัดทหารไสเขายิงไปหันเขาบ่ได้ยิงมั่วคือพวกหมู เออ บ่ได้มั่ว นะ คนไทยนะเขารู้จักว่าประชาชนคือผู้บริผู้บริสุทธิ์ นะ ส่วนพวกมึงนี่มั่วมั่วชิบหายเลยนะไอ้เขมรไอ้ นะ เออมึงบ่แม่นนี่ว่ะมึงบ่เป็นชายสัตว์ทหารนี่ว่ะนะมึงบ่รบตามกติกาเนี่ย นะ อยากฝากไปนะเด้อพี่น้องเด้ออยากฝากไปนะเด้อ คันมันขอเจรจาพักรบอย่าไปพักกับมันพี่น้องนะจัดให้มันหนักเอาให้มัน เอาให้มันสิ้นไปเลยนะทีนี้ให้มันจบให้มันสิ้นไปเลย บ่ต้องไปเจรจากับมัน นะเขาบ่มีแนวที่เจรจากับมันแล้ว มันบ่มีแนวเจรจากับมันแล้วนะ เขารบแบบนี้เขารบโดยชอบธรรมแล้วพี่น้อง นี่ดิ เพราะว่ามันยิงไปถึงบ้านเรือนประชาชนมันยิงใส่แต่ประชาชน แม่นบ่หั่นเออเขาก็ต้องป้องกันประชาชนของเขา เขาชอบธรรมแล้วเขาเฮ็ดถูกต้องแล้ว เออ มึงห้าวนักแม่นบ่มึงห้าวนักแม่นบ่ เออ มึงอยากไปเป่าลาบม่วงแม่นบ่ เออ ประเทศน้อยๆเท่ากับปั้นนี่แม่นใหญ่กว่าภาคอีสานน้อยเดียวเท่านี้น่ะเขมรน่ะ เออทำโต นะ ก็ ขอแสดงความเสียใจนะพี่น้องเนาะขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสีย ประชาชนผู้บริสุทธิ์เท่านี้นะพี่น้องนะอืม ซึ่งมันบ่ควรสิเกิดสูญเสียแต่ว่า มันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้พี่น้องนะเพราะว่ามันเป็น ตอนนี้คันว่าสงครามก็คือสงครามแล้วพี่น้องนะเออ คือมันยิ่งมั่วนะพี่น้องมันยิ่งมั่ว นะ อืม มันมีประเทศใดหรอกเขายิ่งมั่วแบบนี้นะเออ ทหารรบกันก็คือรบกันแบบทหารมีกฎกฎมีกติกาเขาตั้งเขาจะมีการ ขอพักบอกแม่นบ่ เออคันเป็นลักษณะนี้นี่คันเป็นลักษณะแบบนี้นะ ถ้ามันขอพักมาอย่าไปพักกับมันอย่าไปเจรจากับมัน เอาให้มันถึงที่สุดไปเลยนี่ดินะ นี่แค่ เอฟ สิบหก นะนี่แค่ เอฟ สิบหก อืม นะมึงก็ละลายไปแล้ว เออมึงก็ละลายไปแล้วสองฐานแล้ว นะแล้วข่าวล่าสุดที่มาประเวลาประมาณเท่าไหร่พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก่อน เพิ่นแจ้งมาอยู่พี่น้องนะตามรายงานข่าวเพิ่นแจ้งมา เวลาประมาณ สิบสี่ สี่สิบห้านาฬิกาพี่น้อง ทหารไทยก็ได้ทำลายรถถัง ซึ่งเป็นเศษซากตอนสมัยได้บุญเนาะเนี่ย ละลายไปอีก สองพันพี่น้องนะ แล้วก็ทำกัน ตัดเส้นทางลำเลียงเสบียงอาหาร บ่เกินสองมื้อคือยังท่านแม่ทัพภาคที่สองบอกอีเรียกบ่เกินสามมื้อ นะ ก่อนที่ฮอดสามมื้อนี่พี่น้อง นะอยากให้ทหารไทยเอาหนักๆเอาให้หนักๆเลย มีอีหยังนี่ มันหลายจิตตายในประเทศไทยเฮานั่นน่ะนะอืม บ่ว่าสิเป็นปืนใหญ่ซีซ่าบ่เป็นสิเป็นจี๊ปเพนบ่ว่าสิเป็น เอฟ สิบหก บ่ว่าสิเป็น อาวุธที่ผลิตในประเทศไทยเฮานั่นได้เวลาแล้วเอาไปทดสอบนั่นน่ะเออหมู่เจ้าจะไปทดสอบยามไหนก็มาทดสอบยามนี้ เอาไปทดสอบยามนี้ละ ทดสอบคุณภาพยามนี้เลยเอาไปนะ <laughs> เฮาได้เปรียบเพราะมีเครื่องมือหลายที่ตายได้เปรียบนะ บอกว่ารบ โอ้ยจังได๋เขมรมันก็บ่มีทางชนะเฮาเฮา บ่มีนะ เพราะว่าหยังเป็นหยังจังมั่นใจพี่น้อง ทหารไทยคุมนั่นฟ้าไว้หมดพี่น้อง <laughs> เอาคนที่อยู่สูงกว่าน่ะมันมองเห็นได้หมดน่ะเจ้าอยู่ไสน่ะแม่นบ่ล่ะเออ เบิ่งที่ล่ะเขมรมันยิงสเปะสปะยิงมั่วตัวที่เห็นบ่ มันมีเป้าหมายบ่ หือ หรือว่ามันใส่บ่เป็น <laughs> มันอาจสิใส่บ่เป็นพี่น้องเนาะมันบ่เคยมีเออ นั่นล่ะพี่น้องนะความทันสมัยกับความล้าสมัยมันต่างกัน อืม โอ้ยนะได้ยินข่าวตอนนี้พี่น้องนะ ล่าสุด <laughs> ไอ้ฮุนเซนนั่นแต่ตอนนี้ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว <laughs> นะ ไปแล้วพี่น้องนะตอนนี้เครื่องบินลงจอดบนเกาหลีใต้แล้ว อืมนะตามรายงานข่าวเขาว่ามาตอนนี้ฮุนเซนหนีแล้ว พูด <laughs> เกาหลีใต้ <laughs> นะเกาหลีใต้ นะ มันหลอนอยู่บ่ได้มันหลอนนะหลอนหลอน <laughs> โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวนะเอ้ยอยู่ดีขึ้นมือดีขึ้นดีเกิด เอฟ สิบหก ฟาดยังมามันบ่ล่ะ <laughs> เด้อ หนีแล้วพี่น้องหนีแล้วหนีแล้วนะฮุนเซนหนีแล้วอืม ปล่อยพวกที่มันล้างสมองไว้นั่นละเนี่ยมันต่อสู้ <laughs> จังน้อยเกียก็บ่มีเข่าก็ไม่กินต้มกินดอกเออ นะที่น่าสงสารก็คือ ผู้บ่รู้อีโหน่อีเหน่นะพี่น้องนะบางคนเป็นทหารก็ถูกเกณฑ์ไปพี่น้องไปเบิ่งในคลิปในหยังโอ้เห็นหน้าจิตโจโลเจเลอยู่เนี่ยไปลบไปรีไปมอบอยู่พี่น้อง <laughs> เป็นไปได้ตนศาสตร์พี่น้องนะ ถือเกณฑ์ไปถือบังคับไป เออทั้งทั้งที่บ่เต็มใจไป นะ อยากให้จัดพวกที่มันปากแข็งๆพวกวัยรุ่นเขมรนั่นน่ะพวกสูคือบ่ไปจัดเขามาในไล่มันมาในเถียง ไล่มันมาใส่แดนในเถียงนะ อืม ตอนนี้ข่าวดีล่าสุดนะพี่น้องนะ พี่น้องจำได้บ่ไอ้ตัวตึงที่อยู่ปราสาทตะเมนทบนั่นทหารเขมรน่ะที่ตัวทุ่มๆน้อยๆที่มาพักเอิงทหารน่ะ <laughs> ตอนนี้ไปเผาล่าบักม่วงแล้วพี่น้อง <laughs> ไปเผาล่าบักม่วงแล้ว <laughs> อืมไปเผาล่าบักม่วงแล้วนะ เออ เล่นกับไผบ่เล่นนะ มึงรบมากับไทยเนี่ยมันจักกี่ครั้งกี่หนแล้ว หืม มึงเคยชนะอยู่บ่ <laughs> เออ บาดนี้ก็ออกมาประณามด้วยบัดนี้ออกมาหาข้อเรียกร้องออกมาหาความสนใจอืม ตอนนี้ ทั่วโลกเขารู้แล้วว่ามันเป็นจังไดเออ นะแต่ก่อนเขาบ่ฮู้แต่ตัวมือนี่เขาฮู้จักแล้ว เออตอนนี้เริ่มออกมาแล้วพี่น้องเห็นบ่กะลาหอมเขามันออกมาประกาศ เออ คืออยากให้หาพันธมิตรอยากมาประณามคนไทยว่าคนไทยใส่ความรุนแรงใส่ เออ นะ ก่อนมันสิยุติ เนาะ ผมอยากให้เอาหนักๆพี่น้อง ผมบ่อยากนั่นผมอยากให้เอาหนักๆนะ ในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้ว แม่นบ่ครับอืม ในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเขาต้องเอาหนักๆสั่งสอนให้มันหนักๆเอาให้มันเข็ดมันหลาบนะ อย่าปล่อยให้มันมันสิคือกับ อิสราเอลกับ อหย่างกับปาเลสไตน์พี่น้องนะ เพราะว่ามันปลูกฝัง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 ลูกหลานมันมาแบบนั้น มันจะยืดเยื้อพี่น้องเอาให้มันจบเอาให้มัน นั่นไปเลย นะ เฮาบ่ต้องเฮาบ่สนับสนุนดอกพี่น้องให้มันเกิดสงครามดอกแต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้ว เฮาก็ต้องถอนรากถอนโคนมันพี่น้องนะถ้าบ่ถอนรากถอนโคนมันบ่จบบ่สิ้นพี่น้องนะ อืมมันบ่จบบ่สิ้นนะ เอาให้มันฟื้นบ่ได้พี่น้องนะ แล้วก็เสียว่าหลังจากนี้ต่อไปนะ หลังจากนี้ต่อไป ความสัมพันธ์ระหว่าง เขมรกับไทย มันจะบ่คือเก่าแล้วนะมันจะบ่คือเก่าแล้วนะเอ้ยแล้วก็ฝากได้เด้อบัดนี้ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะ ให้ไปดูแลนะจัดการมันเนี่ยพวกที่มันอยากจะเป็น ไปเป็นแนวร่วมนำกันนะอยู่แถวไส สมุทรสาครหรือสมุทรปราการนะไปเบิ่งนะนะ ช่วงนี้ด่านมันปิดสนิทแล้ว นะ กวาดล้างได้เต็มที่นะกวาดล้างได้เต็มที่ นะ ได้เวลาล้างแล้วได้เวลาล้างแล้วนะ ได้เวลาล้างบางแล้วได้เวลาล้างไพ่แล้ว นะเฮ็ดอีหยังจะได้มันเด็ดขาดนะอย่าปล่อยมันคาราคาซัง <laughs> เอ้า สุดท้ายนี่ก็ขอกำเป็นกำลังแรงใจให้ครับ ทหารทุกคนที่อยู่แนวหน้าพี่น้องเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ ทุกคนทุกนายพี่น้องเนาะแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียพี่น้องนะ ในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ต้องยอมรับเนาะพี่น้องเนาะอืม มันบ่เกิดอีกเฮ้ยมันบ่เกิดอาทิตย์ดอกพี่น้อง <laughs> เอ้าสุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อจังไปพ้อกันไหมพี่น้องจังพ้อกันไหมสำบายดีพี่น้องสวัสดีครับพ้อกันไหมพี่น้องพ้อกันไหมนะเดี๋ยวมื้ออื่นอาจจะมารายงานสู่ฟังไหมพี่น้องนะว่ามันมีความคืบหน้าแบบไหนนะ <laughs> เอ้ยมันสิไปเป่าเหล้าบ่มัวจักคน